นมัสการครับผมอาจารย์
นมัสการค่ะ
เจริญพร
ครับผม เป็นไหนปู
เป็นยังไงก็ดีแหละครับ
ผมเสียแล้วว่ามีหมูได้บัดนี้
ซึกเลยว่ามีหมู่เลยหาคนโตซอยบ่ได้เลยย่ำ
<laughs> งานนี้
ไอ้พันผ่าพันหยังไงก็
ครับผม
เขาเห็นเขายางมาซอยโลดบ่ได้เอ่ยปากเลยเห็นมาดีว่าผู้เฒ่าบ่มีแห้งมาสั่น
<laughs> ครับผม
บวชสังขารมามีเจ้าอาวาสเพิ่งก็บอกว่าพ่อไม่ต้องไปตักบาตรกับเขาหรอก อยู่วัดเฉยๆก็ได้เดี๋ยวก็มี ลูกศิษย์ลูกหาหามาให้กินว่าสั่นผู้เป็นอาจารย์ก็ได้
ครับผม
ผู้อาจารย์เป็นเจ้าอาวาสที่วัดนี้อาจารย์วิรพงศ์โอ้ยจำเป็นดีหลาย สายเง่าครับ
เอาวังหนึ่งก็ยังเห็นรถเบนซ์รถบีเอ็มลังวุ่นๆเข้ามาดูดวงน้ำปูบ่
โอ้เขาเจ้าหนึ่งมีโชคมีลาภเขาเจ้า
ดวงเขาเจ้าดีบ่ปู
ที่แรก ดวงบดีแต่ว่าทำนายไว้ว่าดวงบดีเขาของเสียว่ามันบดีตามดวงอาจารย์ด้วยกัน
ครับผม
เขาก็เลยฝ่าวมาเลยเขามาหอดเขาก็มาบอกเขาเลขลูกเมียให้เขาเพราะเขาก็เลยให้ท่ายเบิ้ง
อืม
ว่ามันตาเห็นเนาะอาจารย์ท่านโอ้ยอย่าไปวางสันนะอายได้มาย่องใจกันต่อหน้า
ครับผม <laughs> เออ
มาย่องใจกันต่อหน้า ก็เลยจักสิว่าความใดนะละพากันพามักย่องความได้บัดเนี่ย
ครับผมพากับพามังยอง
วันพระแต่ พากับพามักย่อง
<laughs> ครับผม จังสั้นตัวดูแม่นไหลเป็นสั้นตัวแล้ววันนี้เขาเจ้าสอบถามเรื่อง วิธีแก้ว่าปูบัดนี้
บอก
วิธีแก้ดวงบ่ดีเฮาต้องไปแก้จังไดเฮ็ดจังไดจังไดจังไดจังซี้
บอกเขาเจ้าไปเมิดครอบครัวนี่
เออ ปูได้บอกว่า
บอกว่า
บอก
เขาก็มาแก้
ครับผม
พร้อม
แก้เรียบร้อยแล้ว
แก้เรียบร้อยแล้วแก้แล้วก็กลับอดล้นทนอะไรจังไหนผมก็มาหาอาจารย์มาสั่น
ครับผม
เอาของบอกว่าให้ไปถวายโบสถ์อยู่วัดพุ่นเด้อ
ครับผม
บ่ยอมผมต้องมานี่ให้ได้ว่าสั่น
โอ
ผม้บ่เคยมาจักเทีย
โอ้
แต่ว่า บุญ พารวยผมเพิ่นเป็น FC เพิ่นอยู่ว่าสั่น
เออ
เป็น FC เหนียวแน่นเพิ่นเลยล่ะบุญ
ครับผม
พารวยว่าสั่นแต่ก็อาจารย์ห้องแต่หูจักกัน
ครับผม
แต่พอเห็นหน้าเห็นตาทางโทรศัพท์เนาะเบิ่งส่งรูปไปให้
ครับ
ถูกใจมากเลยสั่น
เออ
งงเหมือนกัน
ครับผม
เพิ่นเป็นนักธุรกิจอยู่ขอนแก่นทั้งผัวทั้งเมียเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดทุกแนวเพิ่น
ครับผม
แต่ว่าตกปีบ่ดีทั้งคู่แต่ว่าปีบ่ดีทั้งคู่เพิ่นก็ถือหวยได้ว่างั้น
ครับ ครับผม
ก่อนสิมาเพิ่นบอกว่าอาจารย์ผม ซื้อ601ไว้20ใบนึง
ครับ
ซื้อเล่นๆ20ใบ
ครับ
ถ้ามันไทยเฮาเจ้าก่อย2 4 8บ่
ครับ
80,000บ่หน่อยแล้วแต่ว่าเขาเจ้าบอกว่า
อืม
เจ้าสิว่าคนไปเขาเจ้าเนาะแนวคนมีเงินแม่นบ่
ครับผม
มันผิดกัน
บอก FC โทรมา FC โทรมาบอกว่าโอ้ยดวงบ่ดีก็เลยโทรไป ดูดวงนำ ปู่สมโพธิโหราศาสตร์ตาทิพย์เพิ่นนั่นล่ะว่าซั่นเพิ่นละบอกแต่งให้แต่งผลหมากรากไม้แต่งแก้แล้วแล้วงวดนี้เพิ่นถูกแล้ว เพิ่นโทรมาตั้งแต่ก่อนเลขสิออกโทรมาหาปู่ปู่ก็บอกเพิ่นว่าไปให้ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้จุดธูปเท่านั้นเท่านี้ดอกผลหมากรากไม้จักหน่วยจักหน่วยบอกเพิ่นไปวิธีแก้ดวง ถืออีหลีดีใจโทรมาก็บอกไปท้ายปู่ให้อีกเด้อว่าซั่น
เพิ่นใส่ซองไม่ปูเท่าไหร่ล่ะ <laughs>
เออเพิ่นบ่ได้ใส่ซองมาดอกครับผม
เว้าเล่นเว้าเล่นเสียดอก เพราะว่า
หมายถึงว่าเพิ่นดีใจเพิ่นบอกว่าโอ้ย เพิ่นดูดวงจังไดคือมาโพดมาโพดแต่วันมันตาเห็นอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยว่าซั่น เพิ่นบ่เคยเห็นเฮาจักเที่ยวันมันมาอยู่ข้างเฮียนว่าซั่นว่าวันมาอยู่ไทเฮียนเดียวกันว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยบอกว่าไปทายเพิ่นอีกเด้อให้บอกกันไปได้หลายบอกปากต่อปากไปเด้อว่ามี ผู้เพิ่นดูดวงแม่นผู้ใดดวงบ่ดีก็อยากให้มาดูดวงดูหยังนำเพิ่น
เพราะว่าเดี๋ยวเบิ่งเห็นโหเฮงนี่เห็นเพิ่นนั่นมา FC มา
ครับ
สามีมักหน่าย
ครับผม
ร่องแก้มมีปัญหา
ครับ
แม่นบ่
ผู้ใดล่ะ
ใส่เสื้อขาวว่างั้น เห็นเด้อ
แต่ละโอ้ โอ้ยผมก็บ่จักนำเพิ่นแล้วนะปู่
สามีมักหน่ายก็
แค่เบิ่งหน้าซื่อๆก็ฮู้บ่เดี๋ยวนี้
บอกกัน เอาก็ว่าสั้นๆแหละเห็นแก้มไหมเอ
แค่เบิ่งหน้าเบิ่งโงเฮงซื่อๆก็รู้บ่เดี๋ยวนี้ป๊าดโตคือ
ออาจารย์ก็ทักว่าสั้นละ
แน่นอนเด้อ
ก็ว่าไป
ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมานี่บ่งบอกทั้งลักษณะท่าทางบ่งบอกทั้งสีหน้าสีตาและลายมือแล้วก็ วันเดือนปีเกิดเป็นองค์ประกอบกันเบิดบ่ปู่
คือวางหันที่เบิ่งนั่นแหละว่าเพิ่นเฮ็ดธุรกิจให้ลูกชายเพิ่นย่างให้เบิ่งดู
ครับ
เพิ่นบ่ฮู้เลยว่าเฮาเพิ่นก็สิประสาเพิ่นผัวกับเมียเพิ่น
ครับ
ว่าลูกเพิ่นเป็นนายแบบเพิ่นบ่ทันได้บอก
ครับ
เพราะให้ไปเพิ่นย่างมาให้เบิ่งเอาว่าเด็กน้อยคนนี้บ่ธรรมดาตัวนี้ว่า โง่เฮงมันบอก
ครับ
หัวล้านเฮ
ครับ
ตามตำรามันถือ เด็กไฟดี
โอ้เป็นนายแบบว่าติ ครับผมเอา วันนี้ ว่าที่ขออนุญาตถามว่าเป็นจังไดทั้งสถานปฏิบัติธรรม ที่ปู่ไปว่าสิเฮ็ดน่ะเป็นจังได ห้องน้ำที่ FC เพิ่น ถวายเงินมา5,000นี่เฮาสิเริ่มได้ตอนใดปู่
มันก็แล้วแต่โยมบุญพารวยแหละ ดินฟ้าอากาศบ่ เสริมตอนนี้ก็ชะลอทะกร รอให้ฝน
ครับ
หยุดทะกรหน้านี้บ่ดีหน้าฝนตกหนักปกติว่าสิเริ่มทำการแล้วแต่มันเฮ็ดบ่ได้
ครับ
เพราะมันเป็นธรรมชาติของฝนที่ต้องมา
ครับผม
ที่ขนเข่าขนของเฮ็ดหยังลงไปก็ลำบาก ก็เลยเป็นห่วง
ครับ
FC พร้อม กะว่าให้ฝนซ่าๆสิออกพรรษาแน่
ครับ
ก็สิดีดิ
ค่อยสิเริ่มบ่ปู่
ค่อยสิเริ่ม
ขั้นตอนแรกเฮาก็สิได้เฮ็ดห้องน้ำก่อนเนาะปู่เนาะหลังจากเฮ็ดห้องน้ำแล้ว หลังเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็สิเฮ็ดกุฏิสร้างพระประธานขึ้นเนาะปู่เนาะ
ก็สิเป็นสั้นตัว
ครับผม
ตามหลักเพิ่นก็มาเข้านิมิตหาก็บอกว่าซั่น เพิ่นก็บอกว่าหน้านี้หน้าฝนเด้อคุณโยมเอ้ยแต่บ่ต้องห่วงหรอกว่าซั่น
อืม ครับผม
คนสิมาบูรณะบ่บ่อยากคนสิมาซอยสร้างบ่บ่อยากคือยังเป็นคือยังคำเพิ่นเว้าล่ะ
ครับผม
ก็มาอีหลีก็ผู้นั้นก็แจ้งความประสงค์มาผู้นั้นก็แจ้งความประสงค์มาก็เลยแนะนำบอกว่าบุญพารวยเด้อ
อืม มาครับ
เพิ่นเป็นตัวตั้งตัวตีเพิ่นไฟบุญ
ครับ ครับผม
เพราะว่า บุญพารวยเพิ่นเกิดวันอาทิตย์ มองการกายเลย
ครับผม
ใช่ละล่ะ
แล้ววันนี้ผู้ที่ หลายคนถามมาว่าขายที่ขายทางขายยากอยากขายที่ขายทางสิมีแก้ได้บ่
แก้ได้ต้องเอาเลขดวงมาให้เบิ่งต้องวัดเดือนปีเกิดมา
ปู่ โอ้
เวลาตกฟากสำคัญคุณโยม
เวลาตกฟากสำคัญ
คุณโยมอย่าลืมจะจนจะรวยจะเจ๊งก็อยู่ที่เวลาตกฟาก
ครับผม
ข้างขึ้นข้างแรมคุณเกิดกี่โมงกี่ยาม
ครับผม
เลขมันจะตอกย้ำ
โอ
ดวงดาวจะต้อกย้ำดาวมันเปิดหรือดาวมันอับแสงมันก็จะบอก
ครับผม ครับผม แล้วมีวิธีแก้ไขบ่ปู่บัดนี้
มี
วิธีแก้ไขมีทุกอย่าง
ทุกอย่างแต่
ทำให้ร้ายกลายเป็นดีอย่างนี้
มีวิธีแก้
จังพวกที่เขาเจ้าบ่ใครถือเลขถือเบอร์จังเสีย
นั่นแหละ
ผู้ที่เดินทางไปต่างประเทศจังสิมีวิธีแก้ไขให้เดินทางได้
มี
เร็วขึ้นบ่บางคนกำลังว่าสิไปนอกจังซี่บิน ไปแล้วบัดนี้บ่ผ่านต่อม่องสิแก้ไขได้บ่ปู่
แก้ไขได้
อื
แก้
ม
เที่ยวบินไปพร้อม เวลาเดินทางมือนี้เจ้าจะบินเด้อเจ้าต้องจองตั๋วมือนั้นมือนี้เวลานั้นเวลานี้
ครับ
อยากเจ้าข้ามไปลงจากเมืองไทยเจ้าสิไปพ้อคนอุปถัมภ์ก็บอกเขา
ครับผม
จังสั้นทั้งเหนือนี่มาเบิ่งหลายคนละประมาณ20-30
ครับ
คนอยู่ต่ำๆเล็กน้อยสิไปต่างประเทศไปมือใดมือใดอาจารย์เนี่ยก็บอกแนะนำเขาสมัยนั้นเป็นคฤหัสถ์ยังบ่ทันได้บวช
ครับผม ครับ ครับ โอ้ โอ
ตอน้นี้แห่งบวชเขายังมีสมาธิ เขาเลยนั่งพิจารณาดวงดาว
ครับผม
ยิ่งมาอยู่ใกล้ๆพิจารณาอย่างสิเรา
ครับ ฝนก็ตกเลี้ยนมาเช้าจ้าเตรียมมื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อเมื่อวานกับมื้อนี้ จังว่าโอ้ยเห็นไหนเนาะซั่นดอก แต่วันนี้ปู่ออกไปบิณฑบาตนำเพิ่นไหวบ่ล่ะปู่
ไปแล้วฝนตกว่าเมื่อเช้าบ่ได้เอาร่มไป
บ่เปียกว่าเปียกมันยอด
เป็นหวัดเลยเป็นหวัดเลย เปียกเหยียบสิเปียก พอดีไอ้ มอมเติบหรือมอมหยังก็
น้ำเพิ่ม
มอมเพิ่ม
ครับ
เพิ่นอารมณ์อาจารย์ผมบอกนั่นหรอกโอ้บุญวาสนาดี
ครับผม
เพิ่นให้กลางร่มเห็นว่าเฮาเป็นพระชราแล้ว
อืม ครับผม
พระชราก็ให้การเดินเดินก็ย่องก็ยังปริตนไปเลยให้
ครับผม
เพิ่นว่าอาจารย์ที่หลังบ่ต้องมาดอกลูกศิษย์ลูกหาอยู่นี่ก็เยอะแยะ
ครับผม
เดี๋ยวไปตักบาตรมาสู่กินเองซั่นโอ้ยบ่ได้
อืมครับผม
มันผิดกิจของสงฆ์ต้องออกบิณฑบาตต้องโปรดสัตว์นะคุณโยม
ครับ ครับ ครับผม แล้ววันนี้คือได้ยินว่าปู่ได้เลขมาบ่
โอ้ยไปปฏิโมกข์เป็นว่าอาจารย์ที่บอกว่างั้น
ไปปาฏิโมกข์
ไปปฏิโมกข์ไปลง
ไปปาฏิโมกข์เลยเขาได้เลขมาไปได้เลขมาจังไดครับ
ก็เลยจักจังไหนจักว่าตาส่อสาดไปแล้วเห็นพระประธานอยู่หันสามองค์
โอ
อันเลี้ยว้ไปแล้วมาเอามันเรียกที่มันตัวเขาเนาะบังเอิญเขานั่งใกล้
ครับ
ไอ้พระประธาน
ครับ
เห็นเป็น3 กับ 4
3 4
อีกตัวหนึ่งเบิ่งบ่ปะ
เลขงวดวันหนึ่งปูเขาอยู่ดี
อืม
ปูฟันน่ะมาห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ปูว่า
อืม อืม
ปูบอกว่าจับคู่นี่ว่ามั่นใจเด้อแต่ว่าเว้าเพื่อนวิ่งนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์นี่ปูว่า
อืม
เนาะแม่นบ่
อืมแมนแมน
ครับผมปูให้5 ล้านเปอร์เซ็นต์ผมได้ลงคลิปอยู่นะผมคิดว่า
อืมอืมอืม อืม
นะบาดนี้เลขนี่เห็นอยู่ช่วงไหนของพระประธานครับผม
ช่วงอยู่ หน้าเอิกเพิ่นตรงพระอุระว่าซั่น
บอกเห็นชัดเจนเลยบอกปู
อืม เห็นเลยเห็นที่แรกเห็นเลขสี่ถัดมาเห็นเป็นเลขสามเอ้า
3 4บอกว่าอยู่นี่
มัน 3 4เอ้า
เนี่ยวังหนึ่งออก 53วันนี้ออก 34บอกมัน
มันสิ อืม จากแล้วเลขมันออกวันไหนรู้ต่อไป
เห็นสองตัวเท่านั้นบอกครับปูเอาเขียนนะ
เห็นสองตัว
เขียนโชว์ให้
อืม
FC เขาเบิ่งเนี่ย
อืมเห็นเนอะอาตมาเห็นซื่อๆ
เห็นซื่อๆแต่ว่ากับบ่ได้การันตีว่าสิออกบ่ออกเนาะปูเนาะ
บ่ได้ เห็นซื่อ บ่ได้บอก โชคบอกลาภเด้อเห็นแต่ว่าเห็นจังซี่ก็ว่าจังซี่ อืม
เอา ผู้ใดอยากดูดวงเด้อครับผมผู้ใดอยากดูดวงอยากรู้ ดวงชะตาชีวิตเจ้าของกะ เดี๋ยวเขียนเบอร์โทรปูไว้ข้างใต้นี่นะเอาเขียนตัวใหญ่เด้ออยู่นี่เด้อ ปูเพิ่นดูทางออนไลน์ด้วยนะครับก็โทรมาถามเลย
084คุณโยม
ว่าสั่นก็ add ไลน์มาดูทางนั้นก็ได้แต่พูดถึงว่าถ้าอยากให้ดี
23
นะครับก็เดินทางมาหาปูอยู่วัดเลย
00
นะครับอันแม่นบ่แม่นนี่
432
ตามที่แอดดูมานี่กับว่านแม่นตาเห็น พ่อพี่น้องที่เข้ามานี่ ที่เป็นจังไหนก็บ่จักดอกผู้เพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นดูแม่นดอกแต่ว่าแอดนี่เป็นผู้เว้าเองเพราะว่าแอดเป็นผู้ที่สัมผัสเองแล้วก็ดูน้ำเพิ่นเพิ่นกระทักกระท่ายมา แล้วก็อีกหลายคนเมื่อนี้เพิ่นก็เข้ามาหลายจักผู้บีเอ็มจักผู้เบี้ยนเข้ามา มาดูดวง กะ มีรอยยิ้มกลับไปนะครับเพราะว่า ดูนี่แม่นย่ำเพิ่นวางสั่นตามที่แอดสอบถามเนาะนะ ตอนนี้ก็คือเบอร์โทรปูเด้อครับผม เบอร์โทรปู่สมโพธิโหราศาสตร์ตาทิพย์ครับผมเอา นี่ครับผม เอาซุ่มเขาให้ไปส่วนนี้ก็เป็นเลขเพิ่นเด้อ เลข34เลขนี่แต่ว่าเบอร์โทรเพิ่นเบอร์นี้ นะครับ ผู้ใดอยาก ดูดวงอยากรู้เรื่อง ดวงชีวิตตัวเองที่เปลี่ยนไปนามาหลังจังไดนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อ มาตั้งแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ปู่ นะครับอันนี้ก็สนใจโทรหาปู่สมโพธิเพิ่นได้เลย ครับผม ตลอดเวลาแต่ว่าโทรมาบ่ได้ย่ามนอนเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ ย่ามนอนหลับ เนาะ
บอกโยมเพิ่นแหน่ว่าคลื่นมันติดต่อยากคลื่นมันนั่น
เพิ่น แม่นอยู่ดอกปู่
อืม เดี๋ยวโดนมือลูก เดี๋ยวโดนมือมันจะเป็นแผล
ขึ้นติดต่อยากอยู่วัดบ่ใครมีขึ้น
รอลูก
อ่ะโอเคเรียบร้อยเนาะ เห็นมาละนั่นทั้งคุณเห็นมา
เห็นอยู่ค่ะ
เอา โอเควันนี้กะที ได้หลายหน้าที่พอสมควรแล้วครับ13 นาทีวันนี้กะทีรบกวน ปูซ้ำนี่เด้บัดนี้เนาะตัวเลขก็ได้แล้วเนาะปูเนาะ
เจริญพรคุณโยม
ครับผม สาธุสาธ
สาธุคุ่ะ